ณ ที่แห่งนี้ ฐานบินกำแพงแสน ตำบลกระตีบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม หากเรานับย้อนหลังไป สี่สิบ ปี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้น โรงพยาบาลจันทรุเบกษา ได้เปิดให้บริการเป็นครั้งแรก โดยพลอากาศเอกบุญชูจันทรุเบกษา ผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้น และมีนาวาอากาศเอกพิเศษสุจินต์จารุจินดาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนแรก โรงพยาบาลจันทรุเบกษา เป็นหน่วยขึ้นตรงของกรมแพทย์ทหารอากาศ ได้รับอนุมัติให้ขยายเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สามร้อยห้าสิบ เตียงในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และในยามฉุกเฉิน สามารถรับผู้ป่วยได้ถึง ห้าร้อย เตียง และแต่งตั้งพลอากาศตรีประสานดารานนท์เป็นผู้อำนวยการในลำดับถัดมา ปัจจุบันโรงพยาบาลจันทรุเบกษาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกรมแพทย์ทหารอากาศ โดยมีพลอากาศตรีมานิต สัตตุรีเป็นผู้อำนวยการ ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลจันทรุเบกษาได้ดำเนินงานตามพันธกิจหลายด้านอาทิ การให้บริการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยหน่วยงานรักษาพยาบาลซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนใหญ่ของโรงพยาบาล การให้บริการเวชศาสตร์ป้องกันโดยกองเวชศาสตร์ป้องกัน การให้บริการเวชศาสตร์การบินแก่ศิษย์การบินและผู้ทำการในอากาศของโรงเรียนการบิน โดยกองเวชศาสตร์การบิน แพทย์ พยาบาลที่ได้รับการอบรมเฉพาะด้านการเวชศาสตร์การบิน โรงพยาบาลจันทรุเบกษา ยังให้การฝึกศึกษาแพทยศาสตร์ แก่นิสิตแพทย์ แพทย์เพิ่มพูนทักษะ โดยคณาจารย์แพทย์ผู้มากความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งด้านการพัฒนาและวิจัยทางการแพทย์ ซึ่งบุคลากรทุกคนร่วมกันพัฒนาเพื่อองค์กรของเราโรงพยาบาลจันทรุเบกษา เพื่อให้ก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลทหารระดับทุติยภูมิ ที่มีคุณภาพและมุ่งเน้นบริการตติยภูมิหัวใจระดับ สี่ การดำเนินงานตามภารกิจของโรงพยาบาลจันทรุเบกษาให้สำเร็จลุล่วงได้นั้น ไม่สามารถกระทำได้ หากปราศจากหน่วยสนับสนุนที่มีประสิทธิภาพ และในวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยงานสำคัญของโรงพยาบาลจันทรุเบกษา แผนกพยาธิกรรมเป็นหน่วยงานแรกค่ะ ทุกท่านคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือไม่ เชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่าบุคลากรทุกคนต้องผ่านการตรวจทั้งห้องปฏิบัติการของแผนกพยาธิกรรม อาจจะเพื่อประกอบการวินิจฉัยโรค หรืออย่างน้อยในวาระการตรวจร่างกายประจำปี วันนี้เราขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับแผนกพยาธิกรรมค่ะ
สำหรับภารกิจของแผนกพยาธิกรรมโรงพยาบาลจันทรุเบกษา มีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านพยาธิวิทยาทั่วไปนะครับ พยาธิวิทยาคลินิก พยาธิวิทยากายวิภาค และงานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ กับมีหน้าที่ให้การศึกษาอบรมวิชาพยาธิวิทยา แก่แพทย์ฝึกหัด แพทย์ประจำบ้าน นักศึกษาพยาบาลนะครับ และบุคลากรทางการแพทย์ที่สนใจอื่นๆนะครับ โดยมีกับผมนาวากาศตรีมนัสชัยเกษรศรีเป็น ผู้บังคับบัญชาดูแลรับผิดชอบอยู่ครับ
หน่วยงานสนับสนุนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันหน่วยที่สองคือแผนกรังสีกรรมค่ะ ในปีที่ผ่านมาแผนกรังสีกรรมมีการพัฒนาคุณภาพมาโดยตลอด อีกทั้งยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจชนิดสำคัญสำคัญที่ไม่เคยมีมาก่อนในโรงพยาบาลแห่งนี้ ได้แก่การตรวจแมมโมแกรม การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านกำลังให้ความสนใจ และก็วันนี้นะคะ เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้รับทราบข้อมูลเชิงลึกจากหัวหน้าแผนกรังสีกรรมค่ะ
แผนกเรานะคะก็สามารถให้บริการการตรวจวินิจฉัยนะคะด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เครื่องแมมโมแกรมนะคะหรือเอ็กซเรย์เต้านมซึ่ง เราสามารถให้บริการได้โดย ในโรงพยาบาลในละแวกนี้เนี่ยยังไม่มีที่อื่นที่สามารถให้ให้บริการชนิดนี้ได้ค่ะ
เราได้ทำความรู้จักแผนกที่สนับสนุนการตรวจมาสองแผนกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนกพยาธิกรรมหรือแผนกรังสีกรรม ซึ่งช่วยสนับสนุนภารกิจสำคัญด้านการตรวจรักษาของโรงพยาบาลเป็นอย่างดี หน่วยงานต่อไปที่เราทุกท่านจะมาทำความรู้จักพร้อมกันเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญและกล่าวได้ว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นเบื้องหลังนะคะ หรือที่เรามักเรียกว่า Back Office อย่างแท้จริง หน่วยงานที่ดิฉันกำลังกล่าวถึงคือแผนกส่งกำลังบำรุง ที่นับว่าเป็นแหล่งทรัพยากรหลักของโรงพยาบาลนะคะ ทั้งพัสดุสายการแพทย์ หรือว่าพัสดุทั่วไปที่มีชื่อเรียกเป็นทางการว่าพัสดุสายพาราธิการนั่นเองค่ะ
สำหรับภารกิจของส่งกำลังบำรุงนะครับ มีหน้าที่ดูแลการส่งกำลังบำรุงของโรงพยาบาลนะครับ และบริหารจัดการเกี่ยวกับพัสดุคุรุภัณฑ์เวชภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้ง งานการก่อสร้างการปรับปรุงต่อเติมอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ก็มีภารกิจหลักอยู่แค่นี้นะครับ
แล้วในส่วนของความภาคภูมิใจของหน่วยงานล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
สำหรับผลงานภาคภูมิใจที่ผ่านมาในในการปฏิบัติงานนะครับ ก็สามารถจัดหาพัสดุคุรุภัณฑ์ได้ทันความต้องการของผู้รับบริการทั้งภายนอกและภายในนะครับ
เมื่อโรงพยาบาลจันทรุเบกษา พร้อมด้วยทรัพยากร ปัจจัยสำคัญต่อทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ฝ่ายที่ช่วยสนับสนุนงานหลักด้านการรักษาพยาบาลอีกฝ่ายหนึ่งได้แก่ฝ่ายโภชนาการของแผนกบริการค่ะ
ภารกิจของฝ่ายโภชนาการนะคะ ก็จะประกอบเลี้ยงให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล สอง เตียงรับรองให้กับโรงพยาบาล และ สาม สนับสนุน การเกี่ยวกับโภชนาการในโรงพยาบาลค่ะ
แล้วในภารกิจทั้งสามข้อนี้ทำให้ฝ่ายโภชนาการมีผลงานโดดเด่น แล้วอยากจะบอกให้หลายๆคนได้ทราบมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ สำหรับผลงานนะคะ
ครับ
ฝ่ายโภชนาการได้ทำแบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ ผลมากกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ
ครับ
ผู้มารับบริการมีความพึงพอใจค่ะ
โอ้
และที่ผ่านมานะคะสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขโรงจังหวัดนครปฐมนะคะเข้ามาตรวจสอบในเรื่องของอาหารและก็สถานที่ประกอบการนะคะ
ครับ ครับ
ของเราผ่านเกณฑ์นะคะ และได้ป้ายค่ะ Green Green Food Good Taste แล้วก็ Food Safety ค่ะ
ได้เห็นโฉมหน้าของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดูแลด้านอาหารของโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของแผนกบริการเช่นเดียวกันค่ะ หน่วยงานนี้มีตัวชี้วัดสำคัญที่เกี่ยวกับความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจกู้ภัยค่ะ หน่วยงานนี้ต้องออกรถพยาบาลเพื่อส่งบุคลากรทางการแพทย์ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางอากาศยานให้ได้ภายใน สาม นาที เรามาฟังเทคนิคการบริหารงานให้บรรลุตัวชี้วัดที่ท้าทายของหัวหน้าหมวดขนส่งแผนกบริการค่ะ
หน้าที่ของหมวดขนส่งมีหน้าที่การขนส่งทั้งหมด และก็หน้าที่ด้านการซ่อมบำรุง ภารกิจสนับสนุนด้านการฝึกบินและด้านยุทธการตามโครงการของกองทัพอากาศ และสนับสนุนด้านการรักษาพยาบาลให้แก่กำลังพลกองทัพอากาศ และประชาชนโดยทั่วไปครับ
ค่ะ แล้วก็เนื่องใน เอ่อวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ยังไงก็อยากจะให้คุณพี่ฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่อะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้นะคะ
ครับ อยากให้บุคลากรของโรงพยาบาล ให้ความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพ ให้ให้เป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโรงพยาบาลครับ
และหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนภารกิจโรงพยาบาลอีกหน่วยงานหนึ่ง อีกทั้งยังมีผลงานสร้างชื่อให้กับโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมพัฒนาคุณภาพในรูปแบบต่างๆ ได้แก่งาน คิว ซี ปัจจุบันหน่วยงานยังเป็นแกนนำด้านการประหยัดและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ดิฉันกำลังกล่าวถึงฝ่ายช่างโยธาแผนกบริการค่ะ
ภารกิจหลักของหน่วยช่างโยธาก็มี สนับสนุนในการรักษาในด้านเกี่ยวกับพวก สาสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้าประปาอาคารและ สิ่งอำนวยความสะดวกคือเราทั้งซ่อมทั้ง ปฏิบัติบำรุงทั้ง รักษาให้สภาพคงเดิมและให้ให้ดีขึ้น
ครับผม ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้ก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลจันทบุรีศึกษานะครับ และได้มาบรรจุเป็นข้าราชการอยู่ที่ฝ่ายช่างโยธาโรงพยาบาลจันทบุรีศึกษา ผมมีความภูมิใจมาก เพราะเนื่องจากฝ่ายช่างโยธาของโรงพยาบาลจันทบุรีศึกษาเราได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่คือความภูมิใจของผมครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ฝ่ายช่างโยธามีโครงการอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ฝ่ายช่างโยธาของเราครับมีโครงการ เกี่ยวกับทางด้านประหยัดพลังงานนะครับ โดยฝ่ายช่างโยธาเราได้มีโครงการ การทำอาคารพิเศษหนึ่งเป็นอาคารอนุรักษ์พลังงานนะครับ ซึ่งโครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จ โดย สามารถประหยัดพลังงานได้ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ และโครงการที่สองเราคือการทำ อาคารพิเศษสองให้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน ซึ่งขณะนี้อยู่ใน กำลังปรับปรุงอยู่ครับ
สิ่งที่ทุกท่านได้ชมทั้งหมดนี้ เป็นภาพความประทับใจ เป็นความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรโรงพยาบาลจันทรุเบกษาค่ะ ซึ่งแสดงถึงความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจระหว่างบุคลากรในหน่วยงาน เพื่อความสำเร็จขององค์กร แม้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติภารกิจหลักด้านการรักษาพยาบาล แต่พวกเราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าหากไม่มีบุคลากรกลุ่มนี้ ภารกิจใดๆก็ตามคงไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ความว่า การปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ เช่นเดียวกับโรงพยาบาลจันทรุเบกษาค่ะ ที่บุคลากรทุกท่าน ทุ่มเทปฏิบัติงาน พัฒนางานด้วยความเสียสละไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย ทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้า และผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ทำให้ภาพของโรงพยาบาลจันทรุเบกษาในวันนี้ เป็นภาพที่สง่างามอย่างยิ่งในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ช่วงเวลาท้ายนี้เป็นของท่านผู้ริเริ่มในการสร้างผลงานชิ้นนี้ งานที่ท่านมีความมุ่งหวังให้เกิดขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานในแนวหลัง ซึ่งล้วนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าต่อองค์กร ท่านคือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจันทรุเบกษา ท่านพลอากาศตรีมานิตศัตรูลี